ทุกๆ 6 วินาทีทั่วโลกจะมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งชนิดต่างๆ 1 คน ในปัจจุบันคนวัย 35 ปีขึ้นไป ป่วยเป็นโรคเบาหวานมากถึง 2.4 ล้านคน 1 ใน 3 ของผู้ป่วยเสียชีวิตบางคนพิการกลายเป็นภาระของคนรอบข้าง ต้องใช้ยาแทนอาหาร จนเกิดการสะสมในร่างกาย แต่คุณสามารถลดปัจจัยเสี่ยงของการก่อโรคต่างๆ เหล่านี้ได้ด้วยการหันมาดูแลสุขภาพที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ด้วย NeutealV ที่ได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์ที่กล่าวถึงการรวมตัวของสารอาหารมากกว่า 200 ชนิดอย่างเหมาะสม จนเกิดเป็นผลทางเภสัชและให้ประโยชน์ในการป้องกันและฟื้นฟูระบบการทำงานของอวัยวะภายในที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุของการก่อโรคต่างๆ เช่น มะเร็ง ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ภูมิแพ้ โรคกระเพาะ โรคระบบทางเดินอาหาร
We found that aloe vera has a beneficial effect on the human immune system.
จากสถิติ 92% ของยอดการสั่งซื้อซ้ำ ย่อมเป็นการยืนยันประสิทธิภาพที่ให้ผลของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง
ระบบขับถ่ายเรื่องของโรคกระเพาะมักจะมาหาผมอยู่เป็นประจำ โชคดีที่ได้NeutealVมาช่วยทำให้อาการเหล่านี้หายไป
เป็นเบาหวานอยู่หมอบอกว่าเป็นเยอะแล้วนี่เพราะทานว่านหางจระเข้ตัวนี้ประมาณเดือนกว่าๆหมอนัดไปเขาไปทำอะไรมาดีขึ้น
ก็พอดีมีลูกค้ามาแนะนำให้กินผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ผมก็เลยลองทานอาการภูมิแพ้ก็รู้สึกว่าจะหายไปเลยอะฮะ
คือฉันเป็นโรคปวดเข่ามานานแล้วอ่ะฉันทานน้ำว่านหางจระเข้คือพอกินไปแล้วเรารู้สึกว่า มันดีขึ้น
จะดีแค่ไหนถ้าคุณได้อยู่กับคนที่คุณรักได้นานขึ้น แล้วคุณจะแปลกใจกับร่างกายที่แข็งแรงสดใส ร่วมสร้างสุขภาพใหม่กับ NeutealV วันนี้ โปรโมชั่น ซื้อ NeutealV 6 ขวด แถมวีโก 2 ขวด พร้อมรับ VCD การปรับสมดุลร่างกายแบบวิถีพุทธ โดยอาจารย์ชัยณรงค์ และพิเศษสุดเมื่อซื้อชุดครอบครัว NeutealV รับเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือดฟรี เพื่อการดูแลภาวะเบาหวานของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ โทร 1577